สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ มื้อนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรง รองหวีสั้นๆนะครับเนาะว่าตัดแบบใดครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะ ผมลักษณะนี้ครับผมจะขึ้นทรงเลยเบอร์3นะครับเด้อ เบอร์3ขึ้นตรงๆเลยครับ ตรงๆเลยเอาแบบสั้นๆนะครับ ด้านหลังครับไถขึ้นตรงๆ แบบทรงนักเรียนนะครับไถคือทรงนักเรียนนี่ครับ ไถขึ้นไปเลยครับใส่เบอร์3นะครับเด้อ ขึ้นไปเลย คือเป็นรองหวีผู้ใหญ่ครับแบบสั้นๆนะครับ ด้านนี้ก็ตัดขึ้นกันนะครับเนาะ ไปตรงๆกันเลยครับ ครับใส่ฟันรองเบอร์3ครับไถตรงๆขึ้นรอบเลยครับไถขึ้นแบบโซนนักเรียนเลยครับ เพราะว่าเขาต้องการเป็นรองหวีที่สั้นครับขั้นตอนต่อไปครับใส่เบอร์0นะครับ ปรับฟันลงครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ ไถ ประมาณนี้ครับมุมนี้ครับ ประมาณรองทรงครับไถรอบเลยครับปรับฟันลงเลยครับเด้อ ปรับฟันลงเผยแบบนี้ครับ เปิดแบบรองทรงเลยครับ ซ้ำกรอบรองทรงธรรมดาครับรองทรงกลางครับกรอบรองทรงกลาง ไถรอบมาเลยครับ ครับพอปรับฟันไถรอบแล้วครับ พอปรับฟันไถรอบแล้วให้ปรับฟันขึ้นครับ เก็บขอบครับ ผมจะบ่หมุนเก้าอี้ดูนะครับเด้อยันพ่อเพิ่นวิ่นครับ นะครับปรับฟันขึ้นหน่อยเด้อครับ ไปเก็บขอบครับที่นี่ครับ มุมนี้ก็ให้เอียงครับเอียงเก็บขอบให้เบิดครับ นี่ครับ นี่ครับที่เป็นการเก็บขอบครับโดยเบอร์0ครับ ด้านนี้ก็เก็บรอบเหมือนกันนะครับเด้อเก็บมารอบเลย ครับ พอเก็บขอบเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปจะไล่จากตรงนี้ขึ้นมาหาเบอร์3นะครับเด้อ จำขั้นตอนให้ได้นะครับเด้อเก็บขอบแล้วแล้ว ใส่เบอร์1ครับที่นี่ครับ เบอร์1เก็บเสื้อมาอีกครับเก็บขอบนะครับประมาณเส้นหนึ่งครับไล่ทีละเส้นครับเบอร์1เส้นหนึ่งครับ เบื้องขั้นตอนการตัดครับ เบอร์1นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ เก็บแต่ขอบน้อยเดียวครับเบอร์1ครับ ไถในรูปแบบเผยครับเผย ไล่ขึ้นไปหาเบอร์3ที่เขาขึ้นส่งไว้ครับ นี่คือเบอร์1นะครับ ด้านนี้คือกันครับ หลังจากไถดันเบอร์หนึ่งรอบไปแล้วครับ ปรับฟันครับปรับฟันลงเก็บขอบของมันเองครับเสื่อมอีกนิดนึงครับ ปรับฟันลงเก็บขอบของเบอร์หนึ่งเองครับ เสื่อมทีละนิดครับ หลังจากเบอร์หนึ่งแล้ว เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับที่นี่ครับ หลังจากเบอร์หนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งครับ เสื่อมไปหาเบอร์สามครับเสื่อมขึ้นไปเรื่อยๆครับทีละเส้นละเส้นขึ้นไปครับ มันจะกลมกลืนของมันเองครับ ปรับฟันครับปัดฟันเสื่อมขอบของมันเองครับ นี่ครับอย่าลืมปรับฟันเสื่อมขอบของมันเองนะครับเด้อเป็นแต่ละเบอร์ครับ เมื่อกี้เบอร์หนึ่งครึ่งแล้วที่นี่เอาเป็นเบอร์สองครับ เบอร์หนึ่งครึ่งแล้วเป็นเบอร์สองไหลมาหาเบอร์สามนี่เอาขึ้นทรงไปครับ นี่คือเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับเบอร์สองครับ เบอร์ขึ้นไปเลย นี่คือนิดเดียวครับมันใกล้จะได้ ระดับแล้วครับ นี่ครับคือเรียบร้อยครับ การขึ้นทรงกับการเก็บรายละเอียดคือเรียบร้อยครับต่อไปเป็นด้านบนครับเดี๋ยวให้เบื้องรอบๆครับ ครับประมาณนี้ครับจะบ่หุ่นหลายนะครับเด้อยันพอหันวิ่นครับ ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะซอยด้านบนให้เบิ่งครับที่นี่ครับ ด้านบนนี้เอาสั้นๆเลยครับ เอาแบบมาซอยดีกว่าครับจังไปง่ายครับ ด้านบนมันจะเฮ็ดแบบไม่ง่ายให้เบิ่งครับบ่ต้องซอยครับ ตอนแรก ให้ใส่ฟันรองเบอร์5นะครับเด้อเบอร์5เบอร์5ได้เปิดเครื่องครับ ไถครึ่งนึงครับ ไถที่โซนนักเรียนนี่ครับ ประมาณนี้ครับไถขึ้นมาเลยครับ เอาแบบง่ายๆเลยครับ เรียบร้อยครับไถเบอร์5เรียบร้อยแล้ว ซอยด้านหน้าครับที่นี่ครับ ฉีดน้ำนิดนึงครับ เอาแบบง่ายๆเลยเนาะตัดด้านหน้าลงมา กำหนดความยาวครับว่าอยากเอาประมาณใดครับตามเลยครับ ครับผมจะเอาความยาวประมาณนี้นะครับเนาะ ในความยาวแล้วผมจะมาซอยครับที่นี่ครับ ซอยยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ เกียนที่เขาตัดไว้อยู่นี่เขาก็ตัดไล่เกียนมาครับ ครับไล่เกียนมาเลยครับ เนี่ย ไปมาแบบนี้ครับ มุมนี้ ไหลมาครับ นี่ ไหลมาทีละมุมครับ ซอกกลางซอกขอบซอกขอบครับ หลังจาก ซอยแล้วใส่ฟันปลาซอยครับ ต่อไปใส่ฟันปลาครับ ใส่ฟันปลาซับ ให้มันผิวครับนิดนึงครับ ค่อยๆแต่งครับผมได้งามๆครับค่อยๆแต่งเด้อ นี่ครับคือเรียบร้อยครับทรงรองหวี สั้นๆครับสำหรับทรงของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งรอบๆครับ รอบๆด้วยครับเด้อ นะครับประมาณนี้ครับ ด้านนี้จะประมาณนี้ครับ สำหรับทรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ